Five, four, three, two, one, go.
นะครับ พี่ๆ
ครับผม
จากหลากหลายมูลนิธิด้วยกันนำโดยเลยครับวันนี้ตัวพี่เลี้ยงครับสว่าง สสว่างเที่ยงธรรม
สว่างเที่ยงธรรมจากสระแก้ว
สาแก้วนะครับมาเป็นตัวพี่เลี้ยง
ขอบพระคุณด้วยนะครับคณะมากันเลยแบบว่าเต็มรูปแบบเลยอนุโมทนาสาธุกับท่านด้วย
เพราะว่านี่จริงๆอ่ะคณะทรงเนี่ยเขาก็ติดตามดูทางโซเชียลอยู่
ครับผม ครับผม แน่นอน
เขาก็อยากจะรู้ว่าคืนเพลงเสียงดังขนาดไหน
คือคือ วันนี้ถือว่าเบามากเลย
อ่ะ
ปกตินี่ มีรถแห่จอดตรงนี้นะ
ใช่
เต้นกันบึ้มตามในข่าวเลยไปหาซื้อข่าวได้ครับล้างป่าช้าเต้นกันบึ้มพับบึ้มพับตอนนี้เจ้าภาพมาแล้วแม่ตั๊กมาแล้ว
อ่ะ โอ้ ขอ โอ้โหนี่ขออีกสักคนหนึ่งช่วยกางร่มให้ทีมนี้หน่อยจ้า
อ่า
อ้าวโอ้โหนี่พี่ผู้หญิงคนสวยนี่ทั้งกางร่มทั้งยกทองเองเลย
อ่า วันนี้แม่ตั๊กมาแล้วแม่ตั๊กวันนี้เจ้าภาพเจ้าภาพเครื่องเสียงประชาสัมพันธ์
อ๋อแม่ตั๊กมา นี่ ก็จำได้อยู่คนเดียวอีก
ผมจำเขาได้สิครับเพราะว่าเขาสวยครับ
อ๋อ
<laughs>
อ่าแม่ตั๊กก็มาแล้วนะครับก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆถ้าจะเช่าชุดร้านแม่ตั๊กนี่เขาอยู่ที่ไหนพี่
ครับผม เขาอยู่บางพระนี่แหละแต่ตรงไหนยังไม่รู้เลย
เผื่อแม่ๆเขาอยากจะได้ชุดราตรี
อ่า
ไปร่วมงานต่างๆก็เรียนเชิญนะ
ใช่
บ้านใกล้เลยนี่ถ้าบอกว่า พี่ๆแม่ๆ
อ่า
นะมาร่วมในพิธีล้างป่าช้าในงานมหากุศลครั้งนี้
ใช่
แม่ตั๊กนี่ลดให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์
มีส่วนลดให้
ใช่ไหมแม่
จากเสื้อนี่แต่ปกตินี่มีสองแขนถ้าไปส่วนลดถ้าบอกตรงนี้จะลดให้เหลือแขนเดียว
อ่า อ่าแน่นอนถ้าใครเลือกชุดที่เป็นกระโปรงเนี่ยเขาจะเอาขาออกทันที
<laughs> เป็นไง ใช่
อ่าก็นะครับตามนั้นเลย
น้อง น้องเนยชอบกล้องกล้องอะไรผมจะถามแต่วันแรกแล้วเขาธุรกิจกล้องอะไรครับคุณเนย
อ้าว
เป็นเป็นเช่ากล้องอะไรอะครับ
น่ะพอแลดูผู้หญิงมาทิ้งกูเลยเจียว
ผมก็จะถามแต่วันแรกแล้วคือ
อ๋อครับครับครับ
เนยเช่ากล้องอะผมไม่คือคือกล้องอะไรฮะคุณเนย ถ่ายรูปเนี้ยเหรอ อ๋อเช่าเอาไปใช้งานอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เฮ้ยเป็นความรู้ใหม่นะพี่นะ
อ่ะ เออเออผมก็เพิ่งรู้
เพื่อเพื่อเราจะไปเที่ยว
ใช่บางทีถ้าเราไม่อยากจ้างแบบพี่บิ๊กเงี้ย
อ่าเพื่อ อ่า
สมมุติว่าถ้าเราไม่อยากจ้างอะนะ
ยกตัวอย่างคนอื่นก็ได้
อันนี้อันนี้สมมติว่าถ้าเราไม่อยากจ้างเขาแต่เขาดีอันนี้ของเขาดี
ครับเอาไม่ต้องเลยเนี่ยเอาเรื่องจริงเลยเนี่ยวันที่
นี่นะพี่บิ๊กพี่บิ๊กถ่ายคณะแม่สวยๆหน่อยเดี๋ยวให้แม่ไปโหลดภาพหน่อยเอาจำๆจุดที่กำลังนั่งเลย เดี๋ยวไปโหลดในเพจของหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรานะครับเดี๋ยวจะได้จำว่าอ๋อรูปสวยๆนี่มันมาจากแต่คนเนี่ยชื่อว่าสันปัณโชติ
อ่า
นี่ เรียกเขาว่าอสันอันทโชติก็ได้
อ่ะ
แต่จะดูไข่ใหญ่ไปหน่อยนั่นเอง
ไม่ต้องแน่แม่ขา
ขาใหญ่นี่นะ
อ่าเพราะว่าช่วงนี้น้ำหนักขึ้น
แล้ว รับรองว่ารูปของเขาสวยทุกรูปนะครับในเพจหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรานะครับน่าจะประมาณไม่พรุ่งนี้ก็มาเลยนี้นะ
อ่า อ่าทำไมอะพี่
เขา
อ่านี่เอาชีวิตจริงเลย
อ่า ยังไงใครยังไงยังไง
เนี่ยครับตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็น วันที่ยี่สิบห้าเนี้ย
เป็นไง
หลายๆทีมเฮ้ยอยากจะไปช่วยน้องเขาก็ไปเช่ากล้องเลย
อ่ะ ไปเช่ากล้อง
อ่ะไปสู่สารเมตตาธรรม
ใช่อ่ะ
ถ่ายรูปกันชึบชับชึบชับเสร็จ
ใช่เลย
ได้เลย
ร้านเช่ากล้องคุณเนยน้องเนย
อยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ที่ไหนเนี่ย
พี่เนยเดี๋ยวขอถามเขาอีกรอบแล้วกัน อยู่แปดริ้ว
ตรงแปดริ้วฟอโต้นะ
จะดีอยู่แล้วจะดีอยู่แล้วเชื่อ
ไม่ใช่ เกือบจะลงได้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามข้อมูลทีเดียวเดี๋ยวจะทำมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประชาสัมพันธ์เดียวแล้วก็วันนี้นะขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณแม่ตั๊กเจ๊จิ๊กนะน้องเนยด้วยนะเขาเป็นเจ้าภาพนะ
อ่า เบอร์สิบห้ายังไงนะอีกที อ้าวเจ้าของบ้านเลขที่ยี่สิบหนึ่งถึงยี่สิบห้าจ๋า
เชิญจ้า
เชิญ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ได้
อ่าเหลือทองอยู่ใช่ไหม สิบสามสิบหกอะสิงเหลือทองเหรอ
อ๋อเปิดไมค์เปิดไมค์
อ๋อ อ่า นี่ทีมงานร่วมกตัญญูนะครับ
ครับ
อ่าเจ๊คนสวยของเรา
ขอบพระคุณด้วยนะขอบคุณทุกสถานที่เดินทางอ่า ห้าหกวัน
อ่าพี่ตะวันหลบโอ้โห
ห้าหกวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีผู้แสวงบุญจากทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
ครับ ครับผม
เดินทางมาจังหวัดใกล้ไกลมากันโอ้บางท่านก็มาไกลกันมาเลยบางคนก็นั่งเครื่องมาบางคนก็เช่ารถบัสรถทัวร์อะไรกันมา
มันเป็นคอนเทนต์แล้วพี่เอ้ย
เออเออ
อ่าทุกวัน หลุมที่ยี่สิบหนึ่งจ๋าอยู่ไหนจ๊ะบัตรสีเหลืองยี่สิบหนึ่ง เดินไปแล้วเดินไปไหนอะพี่
ตรงไหนต่อยอดชูมือเลยจ้ะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ครับ
อ๋อต่อยอดจะต่อยอด
ต่อยอดจ้ะต่อยอด อ่าต่อยอดทางด้านนี้ครับตรงด้านหน้ามณฑลพิธีเนี่ยสวยๆตรงนี้ที่ใส่หมวกเนี่ยนะครับอ้าวใครจะต่อยอดเรียนเชิญนะครับร่วมทำบุญกันนะครับอ่าตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ขยับติดกันเลยเอาต่อยอดเชิญเลยครับมีแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์พันเชิญต่อยอดได้เลยครับ
พี่ตู่จ๋าพี่ตู่น้องรบกวนนิดนึงพี่ตู่ลองเบิกเบิกแมสที่รถสิบล้อแจกแจกอีกรอบหนึ่งก็ได้เผื่อท่านใดต้องการแมสเนาะฝากแม่ตู่นิดนึงนะร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อเป็นการปกป้องป้องกันหลายๆคนจะได้สุขภาพแข็งแรง
ครับ ได้เดี๋ยวเจ๊ตู่จะเดินเอาแมสไปแจกใครเอาก็บอกแล้วกันเด้อ
อ่าแจกให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อ่าใครต้องการเพิ่มอ่าพี่ตู่หนึ่งมือแมสหนึ่งมือถุงมือแล้วกันอ่าเผื่อใครก็จะเพิ่มเติมก็ฝากไปด้วยนะครับ
อ่า อ่า จ้า จ้า
อ่าของนี่เขาก็บริจาคมาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
อ่าทำบุญเหลืออีกไม่กี่วันแล้ว
เออ
อ่าก็ฝากพี่ๆนะครับ
เอาตอนนี้พี่หลายท่านกำลังทำแล้วก็ต่อยอดเลยเปิดเพลงดีกว่า
อ่ะ
อ่าเปิดเพลงดีกว่านะเบาๆคลอๆในการทำไปฮะ ทีนี้ประชาสัมพันธ์เรื่อยๆครับ
เอายก ยกไอ้ไอ้กระดาษออกก่อน
อ่ะ มีขาดเหลืออะไรไหมครับพี่สิงห์ตรงนั้นจะให้ประกาศอะไรไหม
ออกจากเสื่อนิดนึง ยกออกออกออกจากเสื่อครับต่อยอดลูกครับต่อยอดต่อยอดครับ
เจ๊เก๋ไงฝากทางริมนี้นิดนึงนะเดี๋ยวจะเป็นรันเวย์นะเดี๋ยวออกเกินโต๊ะแดงไปนะ
ต่อยอดเลยต่อยอดครับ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  เอาเชิญนะครับใครต่อยอดเชิญนะครับ
อะไรอ่ะ
เชิญนะครับต่อยอดครับของอลันครับของอลัน
ยี่สิบสองครับเชิญด้านในครับยี่สิบสอง
เชิญเลยครับของเจของเจติ๋ว
ยี่สิบสาม
เชิญนะครับสามชุดในไทยหมดแล้วครับ
ดูด้านในเลยครับโบกมือดักแล้วครับยี่สิบสามเชิญจ้ะ
ต่อเลยครับต่อยอดได้เลยครับสามชุดเลยครับของอลันครับ
น้ำตา หลังลงลอง
น้องไม่ได้ยิน
น้ำฝนลง
ลูกน้องเรียก เรียกล้อ
โอมกา ชะเง้อ ชะเง้อคอยชะม้อยมอง
เชิญครับต่อยอดเลยครับต่อยอดเลย
คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ้ ละเนอ
อ่า เฟซบุ๊กช่องก้องกับเนย ฝากพวกเราเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ไม่มาอย่างนั้นเชิญครับ
เข้าไปช่องกล้องกันด้วย
ใช่แล้วก็วันนี้นะครับเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ของคุณเจ๊เจ๊ติ๊กเนี่ยแม่ตั๊กแล้วก็น้องเนยเนี่ยนะเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวช่วงแห่ตรงไหนพร้อมที่ต่อยอดเดี๋ยวแจ้งมานะครับเราจะได้จัดสรรแต่ละรอบนะครับช่วงนี้ก็สบายๆกันไปก่อนฟังเพลง วันนี้ถือว่าอ่าเป็นแบบเบาๆหน่อยแต่ก็ไม่เบานะเนี่ย
เจ็บใจ
เชิญนะครับไปต่อยอดครับเชิญเลยจับได้ครับจับได้ จับแล้วถ่ายรูปได้ครับสามสวยๆครับ
อ้าวเรียบร้อยตากล้อง
อ้าว อาจารย์ถ่ายก็ด้วยอาจารย์
ตามหาฟัน ตาม
สังเกตด้วยสายตาครับพี่ตะวันครับ ตอนนี้น่าจะเข้าบ้านกันเนี่ย เกือบครบทุกหลังแล้ว ยี่สิบห้าหลังเนี่ย
ชะเง้อชะเง้อคอย ชะมอยมอง โอ้ คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ
ยี่สิบห้าทำไมนะครับ
้ละเนอไม่เจอแน่แต่
ทุก ทุก ทุกทีมนะครับ เข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว
ก็
เดี๋ยวตอนนี้ก็รับร่างกันออกมา
รับไปเรื่อยตรงไหนต่อยอดก็ชูไม้ชูมือส่งเสียงกันได้นะครับ
ลงคอที่
ตรงไหนต่อยอดขอเสียงหน่อยเลย
มารอ
ตรงไหนต่อยอดขอเสียงดังกว่านี้ โอ้น่าชูไม้ชูมือครับตรงนี้นะครับทางด้าน
ฟัง
หน้าทางเข้ามณฑลพิธีนะครับก็จะมีอยู่สองหลุมนะครับที่ทำการต่อยอดเรียนเชิญนะครับทุกท่านเลย
รอคอยรักไม่
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับร่วมต่อยอดนะครับร่วมสร้างบุญสร้างทานเป็น
ธนาคาร
เป็นเสบียงบุญกันนะครับ
ที่เขาลือว่า
แลกแลก ห้าร้อยแลกห้าร้อยดิ
หลอกลวง
ต้องเดินไปนู่นนะ โอ้ยเกรงใจ
เรียนเชิญนะตอนนี้ทางด้านหน้า มณฑลทางด้านทางเข้ามณฑลพิธีก็จะเป็นต่อยอดแล้วนะครับหรือตรงไหนต่อยอดก็ชูไม้ชูมือได้เลยนะก็จะได้ไปร่วมต่อยอดกันนะครับ
อีกทีหนึ่งพี่อีกครั้งหนึ่งช่องทางติดต่อ
ยังไงนะฮะ ช่องทางติดต่อของนี้ขอบคุณที่นะเจ้าภาพนะฮะแม่ตั๊กร้านเช่าชุดแม่ตั๊ก
เขาไม่มีหน้าร้าน
ไม่มีหน้าร้าน
คือติดต่อกันใน Facebook
ได้เลย
อ่าเพราะว่าปัจจุบันปัจจุบัน
แล้วก็ มีนามบัตร
มีอ่ามีนามบัตร
ชื่อว่าอะไรเช่าชุดกับแม่ตั๊กเหรอ ใช่เลยนะแล้วก็เช่าชุดกับน้องเนยเอ้ย
แล้วก็ เข้ากล้อง
ไปเช่ากับน้องเนยซะแล้วอ่ะเช่ากล้องกับน้องเนยกับเช่าชุดกับแม่ตั๊ก
อ่า โอเคทีหลังเราเดี๋ยวเราก็ มีชุดราตรีหล่อๆสวยๆแล้วกล้องก็ไม่ต้องสนใจเก๋แล้วทีนี้เดี๋ยวไปเช่าเอา
ใช่ ใช่ แล้วก็บางทีจะติดต่อพี่บิ๊กเนี่ยบางทีงานเขาก็เยอะแยะ เราก็สามารถเช่าเองอ๋อไม่เยอะไม่เยอะ
อ๋อ
เอาตอนนี้ของานหิวงาน
ออก ออกออก
ติดต่อได้อ่ะต้องบอกอย่างนี้นะ
ครับพี่
ท่านที่ไปโหลดภาพงานล้างป่าช้าในครั้งนี้เนี่ย จะจะเห็นว่าในเพจของหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรา
ครับ
ในเพจของมูลที่สว่างเนี่ยเขาจะแชร์อ่าพี่บิ๊กเนี่ยเขาจะอ่าใช้ภาษาอังกฤษว่า Mix Talent
ครับผม
Mix Talent เนี่ยท่านสามารถที่จะ add friend เขาภาษาไทยก็คือขอกันเป็นเพื่อนไว้
โอ้เขาปกตินี่เขาถ่ายรูปศิลปินนะ
เขาถ่ายรูปศิลปิน
อ่า
เนี่ยเข้าไปขอเขาเป็นเพื่อนได้แล้วก็ติดต่องานเขาได้เลย
อ่ะเวลาที่ริมแม่น้ำเนี่ยหน้าโรงพยาบาลพุทธโสธรเนี่ยมีงาน
เป็นไง เขาทั้งนั้นเลย
ไป ของเขานี่พันเขานางแบบต้องมาติดต่อพี่
ก็ ใช่เลยใช่เลยก็บอกนะอ่าเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวท่านไปสามารถไปโหลดรูปเดี๋ยวเขาจะต้องของพี่บิ๊กจะช้านิดนึงเพราะว่าแกจะต้องแต่งภาพนิดนึงสวยๆเพราะท่านก็พอไปเป็น
เขาเขาเขาถ่ายเลยนะแนวเลยนะ
เขาเขาถ่ายถ่ายอะไร
แคนอะไรนะ
candid candid
เออ
เป็นมุม candid นี่ก็สวยๆ
อ๋อเป็นมุมเผลอ
อ๋อไม่ไม่ เนี่ยพอจะดีแล้วก็ออกทะเล เนี่ยแล้วก็ไปไปขอเป็นเพื่อนแล้วก็ติดต่องานเขาได้ราคาก็สบายๆที่นี่เขาไม่แพง
พูดคุยกันได้
เขาเป็นคนที่โอเคมากนะ
ถ้าที่อื่นสามพัน
ที่นี่ประมาณสองพันเจ็ด
อ่าก็ยังถูกกว่า
ถูกกว่าถูกกว่า
แล้วนี่ด้วยครับใครบ้านใครเนี่ยจะมีงานบวชงานแต่งเปิดร้าน
ใช่
ก็ติดต่อที่อะไรนะท็อปท็อปอะไรนะอาท็อปไอวิว
อ่า ท็อปไอวิวเนี่ยต้องการแบบว่า หรือต้องการโฆษณาประชาสัมพันธ์ในเพจก็ยังได้เลย
ได้เลย
หรือต้องการงานใหญ่ๆงานแบบอีเวนต์เนี่ยก็ติดต่อเขาเถอะ
โอ้โหไม่ได้ผมปลูกบ้านหลังหนึ่งมาเปิดกิจการ
อ่า อ่า
ต้องการมีการอะไรเขาเรียกนะถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสด
อ่ามีวิดีโอ
มีทีมงานแบบ โอ บี
อ่า
สลับมุมกล้องแบบสวยงาม
อ่าแล้วก็นี่เขาทุกวันนี้นอกจากมีช่องมีเรื่องของการอ่า connection เรื่องถ่ายภาพมีพิธีกรด้วยพิธีกรในทีมงานเขาน้องเลยนะ
แน่นอนแน่นอน
คุณครูเลยนะจ๊ะ ครูอีฟอ่าครูอีฟเนี่ยแถมมาหันมายิ้มนิดนึงแล้ว
ครูอีฟ อ่า ใช่แล้ว
นะครับนี่ก็เพิ่งจะไปถ่ายทำที่อ่าอะไรนะกระบี่ไหมครับกระบี่
ใช่
เขาไปทั่วประเทศนะนี่ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ด้วย
ใช่
ไลฟ์สดเข้าไปกดกันด้วยนะครับใน
ใช่แล้วในเพจของความรักแปดริ้ว
อ่า แล้วก็เพจหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
นะ หลายๆ
อ่ะตอนนี้ให้ให้ฟังเพลงดีกว่าเดี๋ยวก็จ้างกันเลยเดี๋ยวไม่ได้ฟังเพลงเออพี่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 
ต่อยอดได้นะคะต่อยอด
เอ๊ะ เอาต่อยอดจากต่อยอด ประชาสัมพันธ์ครับ
เจ้าหน้าที่ธนาคารครับรับรับเงินด้วยครับ
นะเจ้า
อย่างนี้เหมือนส่งสัญญาณอีกสักครู่จะแห่แล้วเนี่ย
อีกสักครู่หนึ่งนะอีกสักครู่หนึ่งนะครับโอ้โห
โอ้เสียงมันจะเปลี่ยนเลยเหรอ
เสียงมันจะเปลี่ยนทันทีนะฮะ
เพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสองปราณีสัญญา มาแน่นอน ยังรักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณ
โอ้เครื่องเสียงีนี้เผื่อทำบุญบ้านอะไรเงี้ยติดต่อที่ไหนครับเนี่ย
หากบทเพลงนี้ดัง
ตะวันแปดริ้ว
อ๋อตะวันแปดริ้ว
Facebook ตะวันสิงสิงสิง
อ๋อเบอร์เดียว
ปรา
หรือเพจ
จบเลย
สัญญา
พิมพ์ในช่องค้นหาก็ได้ติดแฮชแท็กว่าตะวันแปดริ้ว รู้เรื่องรู้เรื่องเบอร์เดียวจบทุกระบบความบันเทิง
รู้เรื่อง
สัญญา อายมาแน่
คณะไหน เช็คเสียงกันหน่อยครับคณะไหนต่อยอดขอเสียงหน่อย คณะไหนต่อยอดขอเสียงดังๆเสียงดังๆรับๆรวยๆ อ่านะครับเรียนเชิญนะตรงนี้มีต่อยอดกันหลายคณะแล้วนะครับเอาเรียนเชิญเลยครับจะแลกบงแลกแบงค์อะไรก็ติดต่อเจ้าที่เสื้อกั๊กสีเหลืองได้เลยนะครับท่าน
อ่ะตอนนี้ต้องไปที่มณฑลพิธี
อ๋อต้องไปที่ตรงนู้นแล้ว
อ่า
เพราะว่าเจ้าที่พกมาไม่พอแล้ว
เปล่าครับธนาคารยังมาเก็บอย่างเดียว
อ๋อ
รับฝากอย่างเดียว
รับฝ่ายอย่างเดียวไม่รับเบิก
อ่า จุดรับแรกเนี่ยต้องไปทาง
ตรงตรงตรงไอ้เต็นท์สีขาวนะ
อ่าตรงตรงที่มี
อ่าอยากได้เป็นเศษเท่าไหร่ก็ได้
ครับผม
นะครับจะแลกแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยเอามาต่อยอดกันก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับ
เสียงก็
ส่องกิ่งเห็นเพื่อนรัก แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชื่นชมล้อมันแรงมาดมทั่วทั้งป่า
แล้ว
บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเป็นสาวเป้าไม้โต ใครๆก็อยากจะลิ้มลอง
เขาที่นี่นะ
บุษบาสวดทรงสวย ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ซ่อมหรือไทยเขาได้ฟับเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรอตัวมั้งไหม พอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาเล่นว่ารักแค่คารมคม
ต่อยอดจ้าต่อยอดจ้า
ยังดี
เอาตรงไหนต่อยอดขอเสียงอีกหนึ่งที
ร้องไห้
ต่อยอดขอเสียงดังๆ
นั้นดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบผ่านแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชื่นชมล้อบรรเลงมาดมทั่วทั้ง
ปะพูดห่างไมค์หรือเปล่า
ป่า
ทีมหันมาทางนี้เลยอ่าโอเคตอนนี้มีประมาณสามทีมแล้วจ้าพี่จ๋า หมอรำหน่อยจ้าอ่า ขอเสียงหมอรำหน่อยแล้ว โอ้ย ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกว่ามาจากไหนจากสว่าง